เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันเด็กหญิงกันกมลศรีพล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านศรีรักษา จะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเทิดไท้องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระแม่ของแผ่นดิน เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ บังคมบาทแม่หลวงของปวงราช ประชาชาติชื่นชมสมสมัย พระคุณแม่ชื่นฉ่ำน้ำพระทัย ทรงมีให้ทุกคนบนแผ่นดิน จากวันเก่ายาวนานผ่านฉน่ำ พระทรงธรรมครองไทยไปทั่วถิ่น หยาดเสโทแด่ไทยที่ไหลริน ธรณินจารึกผนึกนาน ย่างพระบาทเสด็จไปใต้จรดเหนือ พระทรงเพื่อเพาะปลูกไทยสุขสาร เพิ่มข้อมูลศูนย์กลางสร้างโครงการ คือต้นทานเร่งรัดพัฒนา บทประพันธ์ข้างต้นคือบทอาศิรวาทที่ประพันธ์โดยนายโสภณ เปียสนิท ซึ่งเป็นบทประพันธ์ที่กล่าวถึงน้ำพระทัยขององค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีต่อปวงปวงชนชาวไทยมาอย่างช้านาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งในฐานะที่ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีของไทย และในฐานะผู้พระราชหฤทัยแห่ง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร กล่าวคือทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจทั้งหลายไปได้เป็นอันมาก ทั้งยังมีพระราชดำริเริ่มใหม่เพื่อช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาประเทศอย่างอเนกอนันต์ ซึ่งโครงการพระราชดำริเหล่านั้นได้ยังประโยชน์มหาศาลแก่ประชาชนสืบมาจนทุกวันนี้ พระองค์ได้แสดงถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ที่จะทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อทำนุบำรุงราชอาณาจักรและมรดกวัฒนธรรมไทยที่บรรพบุรุษได้สร้างสมไว้จนตกทอดมาถึงอนุชนไทยรุ่นหลัง ทรงอุทิศพระปัญญา พระวรกายและพระราชทรัพย์ด้วยพระวิริยะอุตสาหะอย่างยิ่งในการทำนุบำรุงชาวไทยให้อยู่ดีกินดี ทรงเข้าพระทัยปัญหาพื้นฐานของทุกท้องถิ่นทั่วทุกภูมิภาค โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นสาเหตุทำให้ประชาชนต้องมีชีวิตที่ขัดสน ทรงตระหนักว่าความยากจนหากมิได้รับการเยียวยาย่อมจะมีอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศในระยะยาว ซึ่งโครงการในพระราชดำริที่พระองค์ทรงเอาพระทัยใส่เป็นพิเศษ จะเป็นโครงการพัฒนาที่ครอบคลุมลักษณะงานสี่ประการคือ หนึ่ง การอนุการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เช่น โครงการป่ารักน้ำ สอง การศึกษา สาม สาธารณสุข และ สี่ ศิลปวัฒนธรรม ยกตัวอย่างโครงการประชาโครงการป่ารักน้ำ โครงการศูนย์ศิลปาชีพ ซึ่งขยายออกไปยังถิ่นทุรกันดาร เช่น ในจังหวัดอุบลราชธานีที่บ้านปะอาว จังหวัดอำนาจเจริญที่บ้านคำพระ จังหวัดยโสธรที่บ้านขุมเงิน เป็นต้น โครงการเหล่านี้ส่งเสริมสนับสนุนให้ชาวบ้านเลี้ยงหม่อนไหมเป็นอาชีพเสริม ทอผ้าไหมมัดหมี่ในแทบทุกจังหวัด โดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น ในจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร ล้วนแต่มีชื่อเสียงสวยงาม ทรงคุณภาพและทรงคุณค่า ส่งขายทั่วประเทศ และทรงเป็นต้นแบบในการใช้ผ้าไทย ส่งนำไปจัดแสดงประชาสัมพันธ์ยังต่างประเทศมากมายหลายครั้ง ซึ่งนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศไทยจนชาวต่างประเทศรู้จักกันทั่วไป ทำให้ผ้าไหมไทยโด่งดังไปทั่วโลก ตลอดระยะเวลาแห่งการดำรงพระอิสริยยศพระราชินีจนกระทั่งสมเด็จพระบรมราชินีนาถผู้บัลลังก์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ทวยราษฎร์ทั่วทุกภูมิภาคทุกหมู่เหล่าอย่างมิย่อท้อ จนนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่ประชาชนของพระองค์ พระมหากรุณาธิคุณก้องเกียรติขจรสู่สากลจากหลักฐานต่างๆ ที่ปรากฏสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงของพระสกนิกรชาวไทยทรงได้รับการสรรเสริญพระเกียรติพระเกียรติคุณจากนานาชาติอย่างกว้างขวางยิ่งกว่าพระบรมราชินีพระองค์ใดในโลก พระองค์มีพระคุณหนุนแผ่นดิน ทั่วทุกถิ่นเด่นฟ้าเพิ่มราศีเสด็จเยี่ยมเกื้อหนุนอุ่นทวีทวยราษฎร์มีความสุขทุกเขตคาม ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินถิ่นไตรรงค์ทรงเคียงองค์จักรีศรีสยาม ทรงราชชิดใกล้พระทัยงาม สมพระนามพระแม่หลวงของปวงชน สวัสดีค่ะ